กำลังการผลิตและการตลาด อังกะลุงเป็นงานมือ ไม่ใช่งานโรงงาน จึงผลิตได้ไม่มาก อังกะลุงราวผลิตได้อย่างมากสัปดาห์ละ2ตัว
เท่าที่ผมทำรีบๆเลย ก็อาทิตย์ละ2ตัวพอได้แต่ก็ไม่ไปไหนเลยนะนั่ง
หลังขดหลังแข็งเลยนะ
ครับบางทีกลางคืนมืดเขาเร่งมาก็ ต้องอยู่ทำ
ส่วนอังกะลุงชุด ผลิตได้วันละ1ชุด โดยอาศัยแรงงานรับจ้างช่วยในขั้นตอนการเจาะการเหลาไม้
ถ้าหากว่าเราทำเองมาตั้งแต่ผลิตตีนผลิตเหลาไม้เนี่ย วันหนึ่งมันก็จะไม่ได้กี่ตัวหรอกทีนี้ว่าแต่ว่าไอ้ของพวกนี้ผมไม่ได้ทำอะ
อืมอืม
ก็ไอ้พวกเจาะรางนี่ก็จ้างเขาเจาะนะเจาะเขาจ้างเขาเจาะพวกเหลาไม้ก็จ้างเขาเหลาเนี่ยผมทำเสียงได้วันละชุด
อืม
ตลาดอังกะลุงของครูสมหวัง ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าประจำที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ราคาขายส่งชุดละ 3,000 บาท ถ้าขายเองที่บ้าน ราคาประมาณ 4,000 บาท ส่วนอังกะลุงราว ขายประมาณตัวละ 6,000 บาท จากการประมาณการ ลุงสมหวังบอกว่า ผลิตอังกะลุงชุดขายประมาณเดือนละ10ชุด ส่วนอังกะลุงราวขายประมาณเดือนละ2ชุด